ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ครับ การในคลิปนี้ครับผม มาอยู่ที่ไร่แครอทครับ นี่ครับไร่แครอทเพื่อน เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีเหียเต็มอยู่ครับ แต่ว่า ก็จะบ่ค่อยสดปานใดครับพี่น้อง นี่ครับก็ จะเหี่ยวหน่อยนึง นี่ครับ แต่ว่าที่เพิ่นเหลือไว้นี่ครับ ตามปกติแล้วเพิ่นก็เก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นจะเหลือไว้แบบนี้แหละครับริมๆแต่ตัวนี้นี่คือเหลือไว้แบบ พอดีเลยนะครับแบบเป๊ะๆเลยครับผมแบบเอาไว้ให้คนไทยเฮาเก็บง่ายๆนะครับ มื้อนี้ก็มาครับหนุ่มอุบลลูกอีสานครับ สวัสดีครับหนุ่มอุบลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แย่อยู่ <laughs> แย่อยู่นะครับ <laughs> ตื่นไปครับเนี่ย ขี่รถมาได้ยินข่าวว่าเจ็บท้องบ่ครับ
โอ้ เจ็บนิดหน่อยนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อยแมันบ่ครับหายไวๆครับผม หนุ่มอุบลลูกอีสานครับ
หนาว
โอ้ดินขึ้นเป็นเหนียวเลยครับ โอ้ดินเหนียวเสียมกัด บ่เหนียว โอ้ บ่ได้บ่แม่นง่ายเด้อครับเด้อมื้อนี้เบิ่งทรง ถ้าได้จอบคือปีที่แล้วครับอยู่จอบบ่เห็นครับ จอบหาบ่เห็นจักไปทางไหน โอ้ดินเหนียวครับ เสียมกัดน้อยๆนึงเนาะ ขุดเลิกบ่ได้ครับ
ซ้ำนั่นก็พอแล้วหมุนเอามันก็ออกแล้ว เปิดหน้าซื่อๆก็หมุนบิดบิดเอา
โอ้บ่หมูนะครับเด้อ โอ้เสียมก็ต้องเฮ็ดยาวๆกว่านี้ครับเสียมมันสั่นโพด โอ้ดินเหนียวแท้
ขึ้นแล้วซ้ำหมุนเอา
เห็นบ่
บ่ได้เอายากเด้
เดี๋ยว ใส่ความพยายามครับ เสียมบ่ค่อยดีปานใดครับ วันนี้ครับมีหนุ่มอุบลลูกอีสานครับเป็นมือกล้องให้ครับ แบบนี้จะสดกว่าครับ น้อยๆกำลังกินดีครับซ้ำเนี่ย <laughs> ถ่ายไปทั้งคนนะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> คนทางบ้านเพื่อนเนาะครับเนาะ
เมียอันหายหั้นแหล้ว
ฮะ
ถูกเมียร้ายหั้นแหล้ว
เมียให้ขี่รถซิ่งมันว่าบางหนึ่ง <laughs> ขี่รถซิ่งเมียเพิ่นเลยให้ครับห้องให้ นี่ครับ โอ้มาทานครับ โอ้ยดังแก๊กรถ หัวบ่ค่อยใหญ่ครับแต่ว่าก็สดดีอยู่ นี่ท่าน พวกนี้หัวใหญ่ๆเลยนี่ โอ้โห มาทานครับ มาทานสากล เอาจักสอบหนึ่งครับมานี่ ลมก็แรง แบบนี้ครับ ชะโลม
คนบ้าน คนบ้านเพิ่นก็มาเอา
อัตตาโฮเซ อันนี้เอ็นบายานะคอน ฮะ โอเคโอเค <laughs> เก็บโอเคโอเค โอเคเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมาเก็บน้ำครับ <laughs> บ่มีปัญหานะครับ ทายเพิ่นบ่ได้ครับเพิ่นคุ้มหนาครับเมียเพิ่นโอ้ เสียดายนะครับ
เรื่องบ่ขึ้นแล้ว
บ่มีเสียมดึงบ่ขึ้นหรอกครับ ตะไอโฮเซ ให้ยืมให้เพิ่นยืมก่อนครับเฮาขุดแล้วแล้ว เสียเด้อเสียเด้อเสียเด้อโอเค อดแมสอันนี้ comeback <laughs>
يا هاي جزرة كبيرة.
คนบ้านเพิ่นมาเก็บครับ พาขุดขึ้นบอดเป็นตาได้นะครับ
لك أنا شايف أني من أنيت إني ما كسرتش، ببحش على اللي شايف هسه.
ติดแฟนเพิ่นนำก็ได้ บ่เป็นหยัง บ่ต้องติดผู้หญิง
كأنه قال يعني.
โอ้ ยามกินคาขี้ดินเลย แน่นอนนี่
กินคาเลยเนาะ
هو ذكي، هو شو بيساوي؟ ها كتف هون وهي.
ฟ้าวขุดนะครับเด้อ ผมสิเอาคืนอยู่เด้
هذا الكتف.
بيضحك، بيحكي وبيضحك علينا.
هذا الكتف أهون.
ต้องเปิดหน้าดินออก คือผมล่ะครับ จังสิเอาได้นะครับ เอาได้สามแถวเลยครับ
شوفي من هون، صوري.
นี่ครับ ถ้าบ่เปิดหน้าดินออกทีแรกบ่ได้หรอกครับ
أحسن يعني.
ครับ โอ้ หัวน้อยๆ ก็เอาเป็นบ่ท่าน แซ่บคือเก่า
مش كيف بتفكر.
เพิ่นชิมคาขี้ดินเลยเนาะมื้อหนึ่ง โอเคครับ
أوه.
لا تسوي.
<laughs> طلعت.
หัวใหญ่ๆครับ
اوه <laughs> اصعبها.
بدك بدون الشبة.
เอาไป
تعال تفرق معي أنا
พอได้กินครับ
نعمل فيديو كليب. خلص ليه؟
خلاص خلاص خلاص، وبيشتغل لك، ما بدي ياخذ له بزيادة.
نعطي لهلك شوي، هو بدي يصور يوتيوب.
طب خلص اعطيه له.
يلا thank you very much.
โอเค เอ็นบายา no problem no problem.
بدي هذول الصغار.
<laughs>
<laughs> يا هيك صغير. خلاص يلا
ว่าแล้วติ
thank you.
Finish.
Yeah
มา speak.
مسبيك.
โอเค
<laughs>
มา
Okay, thank you, thank you.
โอเคโอเคมาละไป <laughs> มา
يلا bye.
speak นี่ คือ
تعال جرب اقلع
พอแล้วนะครับพอดีหยังประมาณนี้แหละครับ
على بايت بقول لك برشتو
ยาละใบก็คือว่าเอาซ้ำนี่นะครับประมาณนั้นนะครับ
لك خلص.
ก็ดีเนาะ โอ้ เลขศูนย์
شوفها تعال جرب والله حلوة.
لا ابدا.
จอดอีกแล้วนะ
جوزي هذاك اللي كنت تاخده.
คาดบนกับจอดอีกครับ <laughs> นี่แหละครับเพิ่นจะเหลือไว้แบบนี้แหละครับพี่น้อง
حلت جزر جزر.
<laughs> เหลือไว้แบบนี้แล้วครับเนาะ <laughs> นะ เมื่อกี้ก็ขุดให้เพิ่นครับบัดนี้ก็เอาเองมั่งครับบัดนี้
يا جرب طلع. يلا thank you very much.
โอเคโอเค no problem
Thank you.
thank you. <laughs> เพิ่นขุดบ่เป็นตาได้เนาะแม่นบ่ ขุดให้เพิ่นจังหน่อยครับ
عم راح أرض العتكوت
บ่เป็นหยังครับ
أرض عرفها صار يحل.
เฮ็ดไปก็ได้ความดีใจนะครับ
إيه؟
เพิ่น happy เฮาก็ happy ประมาณนั้น อ่ะท่านมาหน่อย นี่ครับโอ้หลายอาราเบะ เอาไปก็กินบ่เบิด แครอทอยู่แถวแถวบ้านก็มีครับแต่ว่าบ่ทันได้ เพิ่นบ่ทันได้ถอน บ่ทันได้เก็บเกี่ยวอันนี้ถือมีด บ่เอาครับ โอ้ ผู้ใดมากก็จอดนะครับไผมากก็จอด บ่ได้ท่าน เห็นบ่ ข้าวเดียวครับเต็มแล้ว หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เอาไปเบิดแล้วครับ โอ้มองเดียวครับ เต็มถุง ที่เดียวเต็มถุง อันนี้น้อยแห้งครับเอาไว้นี่แหละเป็นปุ๋ย หัวแครอทก็กำลังดีครับ กำลังพอกิน บ่น้อยบ่ใหญ่พอดี ครับมองเดียวในการน่าจะพอแล้วครับผม จะเต็มสอบแล้ว โอเคครับผมเต็มแล้วครับบาทนี้ ถ้าเปิดนาดินออกมองแรกก็จะเอาถอนได้เบิดครับ ถ้าบ่เปิดนาออกก้อนก็เอาบ่ได้ครับ โอเคครับน่าจะเต็มพอดีแล้วครับบาทนี้ พอ เดี๋ยวไปบ่ได้นะครับเนื่องจากระยะทางไกลครับ8 กิโล ประมาณ ขี่ม้าแบดเบิด2ก้อนแล้วครับกลับไปบ่รู้ว่าจะไปถึงบ้านหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมน่าจะพอดีครับ <coughs> ครับ นี่ครับพี่น้องครับเต็ม ผลงานมื้อนี้ครับเต็มเลยครับ เต็มสอบ ถ้าบ่ได้เสียมนี่คือมื้อนี้บ่ได้นะครับ เอาบ่ได้เลย โอเคครับผม นี่ก็ ครับสำหรับในมื้อนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์แล้วก็หนุ่มอุบลลูกอีสานนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ บ่ว่าจะเป็นโชคชัยอินไทยแลนด์หนุ่มอุบลแล้วก็มีน้อยโคกกลางอีกนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับความเมตตานะครับติดตามรับชมให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งครับผมไปแล้วครับบัดนี้ ไปท่าน